สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า สวัสดีจ้า มื้อนี้แม่เดือนดาราหน้าสดบทบ่มีมาอีกแล้วพี่น้องเอ้ย
วันนี้จะมากิน
ปลาเผา กับน้ำจิ้ม น้ำจิ้ม
ทำเองครับ เฮ็ดเอง
น้ำจิ้ม
น้ำจิ้ม
น้ำจิ้มถั่วตัด
เฮ็ดเองแซ่บอีหลี
แซ่บพี่น้องเอ้ยแล้วก็ผักสารพัด
เล่นน้ำก่อน
นี่ปลาตัวใหญ่ๆพี่น้องเอ้ย ปลาเผาปลาย่างตัวใหญ่ๆ พ้อกันอีกแล้ว นี่สิมากินปลาเผา มาเด้อพี่น้องเด้อ มากินนำกันเด้อจ้ะ
แกะเลย
อืมเอาแกะเลย ถึงเมื่อละลูกกินนำกัน มามาพี่น้องมา โอ้ยฝนตกลิ้นอยู่ข้างนอก ฝนตกรินรินหอมกลิ่นดินไอฝน
เดี๋ยวไปเอาตะเกียบก่อน
เป็นปลาเผาตัวใหญ่ๆพี่น้องเอ้ยขอบคุณ ที่เข้ามารับชมกันเด้อจ้าเด้อ ฝากติดตามแม่เดือนดาราชาแนลเนี่ยเด้อจ้าเด้อกด
มันไม่เท่ากันนะแม่
ตามกด
เอายาวไปหนูเอาสั้น
ซับสไครบ์ กดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้แน่เด้อจ้าเด้อ พี่น้องเอ้ย
เดี๋ยวมือสกปรก
เอาใส่ห่อเก่าห่อผัก เอ้ยห่อผัก ห่อผักมึงปลาตัวใหญ่พี่น้องเอ้ยเนื้อ เนื้อหวานหวาน
ใช่ได้ แซ่บอีหลี
อืมแบบนี้
ฉลองหนึ่งร้อยซับ
หนึ่ง ในรอยซับกับฉลอง มามาพี่น้องมา
กินแบบเกาหลีแม่เอามาที่ปาก
เออหนูกินไปเถอะลูก
เอามาที่ปากแล้วแม่ก็เอาปลาเนี่ยไปจิ้มน้ำจิ้มแล้วก็ยัดเข้าปากด้วย
เออหนูกินรส
กินไปด้วยกันมันจะอร่อย
หนูอยากกินจังสั่นก็กินรส
เอาแม่ใช้ตะเกียบดิ
แม่ขออนุญาตใส่มือนี่แหละหนูก็แซ่ตะเกียบไปรสแม่บ่คัก
โอ้เอายาวมา
อืม
โอ้ยสั้น
ขออนุญาตใส่มือเด้อจ้าเด้อโอ้ย แม่ว่าอยู่ มันนี่คือบ่มี บ่มีเส้น
ไม่มีวุ้นเส้น และขนมจีนสุดแซ่บเพราะว่า ผมลืมไปซื้อ เล่นเกมอยู่
อืม อืม น้ำจิ้ม น้ำจิ้มแซ่บนัวขนาดพี่น้องเลย น้ำจิ้มถั่วตัด ผมเซลลิ หวานมัน เผ็ดนัว
อืม
แซ่บนัว
อืม ก็มาก ผักชีกับ
ผักชี
ปลา
ปลาเข้ากันเข้ากัน
เข้ากัน ลองกินดู
อืม อืม
นะฮะ
อืม
เกาหลีครับเกาหลี
โอ้ยเกาหลีอย่างน้อบัดนี้ บ่คักบ่คักกินมันยังสี่ล่ะ ห่อเมียงนี่ล่ะ
ลองดูว่าเกาหลี ลองดูว่าห่อ
กินปลากับผักนี่ล่ะ
ห่อเมี่ยงกับเกา
สิได้บ่อ้วน
ห่อเมี่ยงเกาหลีเกาหลีมันจะแซ่บไหม
อืม <laughs> แซ่บบ่
บอก
แซ่บ
มันต้องกินสไตล์ไทยๆ
ยัง อืมมันก็สิแซ่บ อืมนี่ผัก มันนี่ผักมา
กินเป็นอยู่บางกินเป็นอยู่สองอย่างนี่
ผัก
ผักชี
ผักมาเป็นสวนอีกแล้วพี่น้องเลย
ผักชีกับ ต้นหอม
อืม ขออนุญาตใส่มืออีกเด้อจ้าเด้อ
ใช้ตะเกียบเถอะแม่
อืมแม่บ่คัก แม่บ่คักใจ
กินต้นเลยก็ได้นะ
อืม อืม กินใบแล้วกินต้น
กินทุกอย่าง ที่มันกินได้
อืม
กินอะไรวะ เหมือนนม
ระวังกลางนะ อืม ตรงนี้แบบ
ขาวๆเลยพี่น้อง
หวานไปนะ อืม เฮ้ย
อืมกรอบ
แซ่บปะ
ๆมัน แบบ
มันนี่ลืม ลวกวุ้นเส้น
น้ำเปล่าครับพี่น้องครับ
ลืมลวกวุ้นเส้นกินแต่ปลากับผักเนี่ย อืม
ไม่มีไข่ต้มด้วย ถ้ามีไข่ต้มนะฮะพี่น้องครับ
อืมอร่อยเลย กินบ่
จริงๆอ่ะไข่ต้มอร่อยมาก
อืมแซ่บนัว เอาผักบ่ลูก
ผักชีเหมือนเดิม
ผักชีผักกาดเอาบ่ อ่ะ
วะ
บ่เอาสิ
มันแค่นี้เหรอ
นี่พระเอกนางเอกบ่มี ดอกอัญชันบ่มีจ้ะ
วันนี้คุณแม่
บ่ได้เก็บฝนตกห้ำ นี่เลยบ่ได้เก็บ
ฝนตก ฝนตกเบาๆนะ
อืม
แต่คุณแม่กลัว
ฝนตกลิ้น อืมน้ำจิ้มนัวๆพี่น้องเอ้ย น้ำจิ้มนัวๆ แซ่บนัว
อือหือ
อืม เอากระดาษให้แม่นะ สองอัน มันเต็มแล้ว อืม พอ อืม โอ้ยแซ่บ
เรื่องออกมาละ
ใส่มือเนี่ยค่อยแซ่บ
โอ้
นั่นว่าแล้วมันสิบ่ ว่าแล้วมันสิบ่คักว่ะ อืม อ่ะกระดาษ อืม
หนามือสนดอก
อืมแล้วก็เช็ดมือ แซ่บแซ่บ มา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 กินน้ำกันพี่น้องเลย
วันนี้เหมือนเหมือนปลาเผาไม่มีก้างอะ
อืมปลามันตัวใหญ่ ก้างมันเลยไม่มี
มาเยอะ
อืม เด็ดหน่อยผักชีใส่
ต้นหอมต้นหอม
เนื้อปลาใส่ จวดน้ำจิ้มลงไปแบบนี้โอ้
เนี่ยแกให้เนี่ย บุญ
อืม อืม กินจนเหี้ยแตกเหี้ยซับพี่น้องเลย เฮ็ดเป็นห่อขาวเสียงตัวหรอ
โอ้หยุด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 
อืมห่อขาวเสียงเออทางเงาเขา
คำเดียวครับ
อืมเออ คักขนาดนี้อืมเจ็ด เออเจ็ดมือ <laughs> แซ่บคักแบบนี้ ทำหน่อยบ่คักใจค่ะมันตั้งทำใหญ่ๆหน่อยวะติ ผักสะระแหน่ ใบหอมปีพี่น้องเลย แล้วก็ปลา จวดน้ำจิ้มลงไปพี่น้องโอ้แซ่บ
ใกล้จะได้พลิกตัวแล้วเนี่ย กินเปล่าๆก็แซ่บ
ขอบคุณสำหรับกำลังใจด้วยจ้ะเด้อ ในร้อยกว่าซับแล้ว
ขอให้กด subscribe เยอะ
ฝากติดตามแม่เดือนดารา ชาแนล ให้ด้วยจ้ะเด้อ กดไลค์กดแชร์กด subscribe กัน อย่าลืมกดกระดิ่งนำด้วยจ้ะเด้อ ที่ได้เบิ่ง ที่ได้บ่พลาดคลิปใหม่ๆ สำหรับมื้อนี้ก็
ๆขอตัวลาไปก่อน อย่าลืมกดไลค์ รอดิ
กดแชร์
กด subscribe
กดกระดิ่ง
เพื่อเป็นกำลังใจให้แม่เดือนดารา ชาแนลด้วยนะครับ
กับน้องภูหมูเด้ง ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ